หมู่บ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่นี่อาศัยอยู่ท่ามกลางป่าโกงกางของเวิ้งอ่าวพังงาและถึงแม้ว่าหมู่บ้านจะถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลแต่พวกเขาก็ยังประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดที่ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค วันนี้ทีมงานจิตอาสาของเราจึงได้ลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม บ้านสามช่องเหนือ ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เป็นหมู่บ้านชาวประมง ซ่อนตัวอยู่ในอ่าวพังงา ล้อมรอบไปด้วยป่าโกงกาง มีชื่อเรียกตามที่มาของลำคลองสามสาย คือ คลองบางหลาม คลองเชียงใหม่ และคลองตาจอ ไหลมาบรรจบกันที่หน้าหมู่บ้านแห่งนี้ บ้านสามช่องเหนือ ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เป็นชุมชนเกาะกลางน้ำที่มีประชากรอาศัยอยู่กว่า สองร้อย ครัวเรือน หรือราวๆ แปดร้อย คน ชุมชนแห่งนี้ต้องใช้น้ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรต่อเดือน โดยเฉพาะน้ำดื่มที่ขาดแคลน ชุมชนจะแก้ไขปัญหาด้วย การซื้อน้ำมาจากพื้นที่อื่นๆ เช่น หมู่หนึ่ง บ้านฝ่ายนา ตำบลกะไหล ซึ่งอยู่ห่างออกไป สอง กิโลเมตร ตำบลกระโสม ห่างออกไป สิบห้า กิโลเมตร และที่ตำบลหล่อยูง ห่างออกไปถึง สิบเก้า กิโลเมตร
ปัญหาจากหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นส่วนของน้ำดื่มน้ำใช้นะครับเป็นปัญหายาวนานมาหลายปีแล้วและส่วนใหญ่ชาวบ้านก็รองรับจากน้ำน้ำฝนแล้วก็ซื้อจากตลาดข้างนอกมานะครับ
บางคนที่ไม่มีเรือก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าเรือจ้างเรือยิ่งเพิ่มภาระเข้าไปใหญ่
น้ำบริโภคนี้ที่อบตก็ช่วยแต่ ดื่มไม่ได้มีน้ำบ่อก็ใช้ไม่ได้มันเป็นสนิม
และตอนนี้นะครับทางทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านสามช่องเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นเกาะซึ่งก็ล้อมรอบไปด้วยน้ำแต่ว่าน้ำที่เห็นก็ไม่สามารถที่ใช้ในการบริโภคได้นะครับทางอบต.กะไหลนะครับก็ให้ความช่วยเหลือโดยการที่ส่งน้ำบาดาลมาทางท่อนะครับแต่น้ำที่พูดถึงนะครับก็ไม่สามารถที่ใช้บริโภคได้เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบของปัญหานี้กันครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น้ำเลย ปัญหาทุกวันนี้คือเรื่องอะไรครับปัญหาหลัก
แหล่งน้ำ
ครับ
นะครับเพราะว่าพื้นที่เป็นเกาะทุกวันนี้แหล่งน้ำที่เคยใช้ประโยชน์อยู่ครับมันมีภาวะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติต้นน้ำหรือแห้งส่วนบริโภคเราก็ใช้น้ำดื่มจาก
ครับผม อ๋อคือน้ำ
แหล่งของบริษัท
คือซื้อมา
อ่าใช่
น้ำที่ใช้ใช้อาบใช้อะไรก็คือก็มีท่อส่งมาจากฝั่งโน้น
ใช่ใช่ครับสนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลก็วางท่อข้ามคลองสามช่องมานะครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อพักน้ำที่วางท่อข้ามฝั่งคลองมาแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ข้างมัสยิดนะครับเชิญเลยครับ
ครับ อ๋อเนี่ยแหละครับที่บ่อพักน้ำที่พูดถึง
ใช่ครับครับ
มันเพียงพอไหมฮะ
ไม่เพียงพอครับแต่ชุมชนเรามีการบริหารจัดการที่จะให้มันน้ำให้ทุกๆครัวเรือนมีน้ำใช้ตลอด
หนึ่งครอบครัวเฉลี่ยจะใช้น้ำเพื่อการบริโภคประมาณ ยี่สิบ ลิตรต่อ สาม วัน หรือ หนึ่ง แกลลอนต่อ สาม วันนั่นเองครับ น้ำ หนึ่ง แกลลอนราคา สิบห้า บาท ค่าขนส่ง ห้า บาท ต่อ หนึ่ง แกลลอน รวม ยี่สิบ บาท ใน หนึ่ง เดือนชาวบ้านจะมีค่าใช้จ่าย เฉพาะในส่วนที่ต้องซื้อน้ำมาเพื่อบริโภค เฉลี่ย สี่พัน บาทต่อครัวเรือน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้น้ำมากน้อยของครัวเรือนด้วยครับ จากปัญหาดังกล่าว ทีมงานได้พบนวัตกรรม เปลี่ยนน้ำทะเลจากน้ำเค็มให้กลายมาเป็นน้ำจืด ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธิดารัตน์บุญศรี อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นวัตกรรมนี้สามารถคัดแยกเกลือจากน้ำธรรมชาติ หรือน้ำทะเล ได้ด้วยกระบวนการเคมีไฟฟ้ากรองได้น้ำสะอาด มีคุณภาพ สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้
หลาย ๆ พื้นที่นะคะจะมีปัญหาเรื่องของการหาแหล่งน้ำจืดเพื่อการบริโภค อย่างเช่น จังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลหรือพื้นที่ที่เป็นเกาะสำหรับหลักการทำงานของเครื่องนะคะ เราก็จะประกอบด้วยขั้วไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีถ่าน แล้วก็มีเรซินสำหรับแลกเปลี่ยนประจุ เรื่องของความเค็มจะถูกกำจัดข้างบน และข้างล่างบางส่วน น้ำทะเลที่มีความกระด้างเนี่ยจะทำให้เกิดโรคนิ่วก็จะถูกกำจัดในส่วนของเรซินที่เป็นประจุลบและประจุบวกค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับเราจะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการการเปลี่ยนน้ำเค็มเป็นน้ำจืดเพื่อใช้ในการบริโภคของบ้านสามช่องเหนือกับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามกันต่อครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาและต้องการให้ทางโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนำนวัตกรรมไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ